ย้ายต้นกล้ามะเขือเทศลงสวนผักกันค่ะ ต้นกล้ามะเขือเทศโตขึ้นเยอะแล้วค่ะ ได้เวลาที่จะต้องนำไปลงแปลงแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้โรสก็ได้เวลามานำต้นกล้ามะเขือเทศนะคะนำไปลงแปลงกันค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงดินเล็กๆค่ะ เอาไว้เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็โรสชอบเก็บพวกเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศพันธุ์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆ และทีนี้มันเยอะค่ะเพื่อนๆ จะทิ้งก็เสียดายค่ะ ก็เลยนำมาโรยๆหวานๆนะคะ บริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆ ปรากฏว่าขึ้นต้นเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นดีงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เริ่มแน่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบางต้นก็เริ่มโตนะคะ แล้วก็บางต้นเล็กๆข้างในค่ะ เขาก็พยายามที่จะโตขึ้นมารับแสงแดดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเนี่ยโรสเพิ่งเห็นวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มมีตัวหนอนเล็กๆแล้วค่ะ มากินใบนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ เพราะว่าเขาแน่นด้วยนะคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็จะดูแลยากค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะกินลามไปเรื่อยจนหมดค่ะ ก็บางต้นก็เริ่มโตค่ะงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็โรสก็จะนำไปลงแปลงดินบางส่วนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บางส่วนก็เดี๋ยวจะมาปลูกลงกระถางนะคะ กระถางอันนี้โรสก็ใช้ กระถางที่ทำมาจากแกลลอนนมสดหรือว่าโยเกิร์ตค่ะเพื่อนๆ ก็เอามาตัดนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนด้านล่างค่ะนำมาทำเป็นกระถางนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเจาะรูก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีบางส่วนที่ยังไม่ได้เจาะรูนะคะ นี่ค่ะก็ใช้ตะปูค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนค่ะ แล้วก็เจาะรูไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เป็นประเภทคล้ายๆแกลลอนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้เป็นกระถางปลูกพืชผักไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ จะได้ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ นี่ค่ะ ก็เจาะรอบๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้กระถางนำมาปลูกพืชผัก แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้โรสก็เจาะแกลลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆนำมาเป็นกระถางปลูกค่ะ ก็เดี๋ยวจะใช้ กาบมะพร้าวสับค่ะ รองก้น กระถางไปก่อน พอดีว่าโรสมีแค่ขุยมะพร้าวนะคะ ก็เลยเดี๋ยวใช้ขุยมะพร้าวในการรองก้นกระถางค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพวกเศษกิ่งไม้หรือว่า พวก กระถางแตกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เอารองกระถางก็ดีค่ะ แต่ว่าโรสมีแค่ขุยมะพร้าวค่ะ เพื่อนๆก็ใช้ขุยมะพร้าวไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ลองไว้ข้างล่างค่ะ ให้ดินไม่แน่นเกินค่ะ ถ้าดินแน่นเกินน้ำก็จะระบายยากค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรที่เรามีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ส่วนดินโรสก็ซื้อตามร้านที่เขาขายดินปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลือกเอาดินที่เขาผสมหลายๆอย่างในดินนะคะเพื่อนๆ จะได้มีแร่ธาตุสำคัญค่ะ ที่จะช่วยบำรุงต้นพืชต้นกล้าผักนะคะ ให้เจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เลือกเอาดินที่แบบค่อนข้างร่วนซุยหน่อยนะคะ พอดีว่าดินมีอยู่แค่ถุงกว่าๆค่ะ ก็เลย ปลูกเท่าที่ปลูกได้ไปก่อนค่ะเพื่อน จริงๆแล้วก็อยากจะปลูกเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าต้นกล้าเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนจะรอดต้นไหนจะ ตุยนะคะ <laughs> ก็เลยต้องปลูกเยอะๆหน่อยค่ะ ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าดินเหลือค่ะเพื่อนๆก็จะเจาะกระถางเพิ่มค่ะ เพราะว่าตรงกระถางโรสจะนำไปวางไว้ด้านบนกำแพงค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีส่วนที่เป็นกำแพงแล้วก็สามารถวางพวกกระถางได้นะคะ ปลูกลงดินบางส่วนแล้วก็ วางบนกำแพงบางส่วนค่ะ นี่ค่ะ โอเค โอ้ ดินเหลือเยอะเลย เดี๋ยวก็คงปลูกลงกระถางได้เพิ่มค่ะเพื่อนๆ คิดว่าดินจะไม่พอค่ะ ก็เลยเจาะกระถางแค่นี้นะคะ เดี๋ยวทำเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมา นำต้นลงกระถางกันค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต้นโตๆหน่อยเดี๋ยวเอาไปลงดินดีกว่า โอเค ค่ะ ก็ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใช้มือเปล่า <laughs> ไม่ถนัดค่ะเวลา ปลูก ก็เจาะลงไปเลยค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วปลูกมะเขือเทศก็ปลูกลงดินก็จะดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะได้เจริญเติบโต ได้ดีขึ้น แต่พอดีว่าโรส มีกระถางนะคะ แล้วก็มีต้นกล้าเยอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยวปลูกลงกระถางด้วยค่ะ แล้วก็ปลูกลงดินด้วยค่ะเพื่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนมากก็น่าจะเป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศพันธุ์อื่นอีกค่ะเพื่อนๆ โรสชอบเก็บเมล็ดพันธุ์ของพวกมะเขือเทศ พวกพริกพวกอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็นำมาหว่านค่ะเพื่อนๆ ขึ้นดีมากค่ะ แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่ามะเขือเทศที่เราใช้เมล็ดพันธุ์จากผลสดค่ะเพื่อนๆจะไม่ค่อยออกลูกนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นดูกันค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะที่โรสปลูกมะเขือเทศจากเมล็ดพันธุ์ที่มาจากผลสดนะคะ ก็ออกลูกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ค่ะตอนนี้โรสก็ลงต้นกล้าพันธุ์มะเขือเทศในกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำไปวางในสวนกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาทีละหกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ โรสตั้งใจที่จะวางตรงบริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆ พอดีกำแพงเขาจะมีบริเวณที่สามารถวางกระถางได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปถ้าเขาเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะย้อยลงมาค่ะ เดี๋ยวโรสจะปล่อยให้เขาย้อยลงมานะคะ หรือว่าถ้าต้นไหนเขาต้องการที่จะขึ้นไปข้างบนค่ะ เดี๋ยวก็จะทำผูกเชือกค่ะ เดี๋ยวมาเลือกต้นกล้าต้นโตๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ นำไปลงแปลงดินค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นค้างนะคะ เดี๋ยวก็เลือกเอาต้นที่โตๆหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนต้นกล้าที่เหลือนะคะ เดี๋ยวก็จะนำไปลงแปลงบริเวณอื่นค่ะ นี่ค่ะ ต้นโตๆสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโรสจะนำต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะนำมาลงบริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆ ด้านละประมาณสักสามต้นค่ะ ที่โรสลงต้นกล้ามะเขือเทศตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าเขาโตขึ้นค่ะเพื่อนๆ เขาจะได้เลื้อยขึ้นไปด้านบนได้นะคะ ถ้าเริ่มโตขึ้นอีกค่ะโรสก็จะขึงเชือกนะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการรดน้ำกันก่อนค่ะ ต้องรีบรดน้ำเขาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเหี่ยวซะก่อนค่ะ ก็ปลูกตอนเย็นๆแบบนี้ก็ดีค่ะ ดีกว่าปลูกตอนแดดแรงๆนะคะ แต่ก็ต้องรีบรดน้ำเขาค่ะ จะได้ไม่เหี่ยวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มีแดดออกมาอีกแล้ว เขาก็ต้องไปสู้กับแดดค่ะเพื่อนๆ อย่างน้อยๆเราก็รดน้ำให้เขาหลังจากที่เราปลูกเสร็จนะคะ เขาจะได้ได้รับน้ำได้เพียงพอค่ะ วันพรุ่งนี้จะได้มีพลังไปต่อสู้กับแสงแดดค่ะเพื่อน จะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆย้ายต้นกล้ามะเขือเทศนะคะนำมาลงแปลงผักค่ะแล้วก็ปลูกลงกระถางบางส่วนนะคะก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะออกลูกออกผลให้โรสได้นำไปทำอาหารหรือเปล่านะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย